สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับ สูตรเลือกคู่คี่งวดที่แล้วนะครับก็ครั้งที่แล้วเข้ามานะครับคำนวณไว้ได้เลขศูนย์ ส่วนสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนี่หลุดนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็มีสูตรใหม่นะครับมาให้พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับอันนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบ ล่างก่อนแล้วกันนะครับสถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับเจ็ดเก้า สถิติก็ถือว่าเดินดียังไม่ผิดนะครับเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ดของงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ลงเห็นผลงานจริงๆก็สามงวดล่าสุดนะครับก็คือหนึ่งกรกฎาคมนะครับเข้ามา แล้วก็สิบหกกรกฎาคมนะครับก็เข้ามาแล้วก็ของงวดที่แล้วนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับ ก็เข้ามานะครับสูตรนี้คำนวณไว้ ได้เลขศูนย์นะครับกับรางวัลที่ออก สี่ หกนะครับ หลักสิบล่างนะครับคือเลขสี่นะครับเลขสี่เป็นเลขคู่ นะครับเข้ามานะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักสิบบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักสิบบนนะครับก็คือเลขสี่ ร้อยสิบท้ายครั้งที่สองนะครับ เลขศูนย์ เลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับสิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างนะครับจะเป็น เลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับยังไม่ผิดนะครับที่เห็นผลงานก็สามงวดล่าสุดนะครับงวดนี้งวดที่สี่นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน จะมาไม่มานะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกที่ลงที่จะลุ้นนะครับสูตรนี้ สถิติของสูตรนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับงวดแรกเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะครับ คือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่บวกกันแล้วได้สิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์นะครับ หลักหน่วยคือเลขศูนย์เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับ เลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสี่สองนะครับหลักหน่วยคือเลขสองนะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับเลขสามเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก สามหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับแปดเก้าหลักหน่วยคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกสองหนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขหนึ่งเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ บวกกันแล้วได้สิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสี่หกนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขหกเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกนะครับที่ลงนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับเรามาตามดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็ ดูดูไปประกอบนะครับ ของงวดนี้นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด สิบหก สิงหาคมนะครับ หลัก หน่วยล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลอง วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่สูตรเก่าที่หลุดนะครับสูตรเก่าที่หลุด ผมก็ดูแล้วก็ บวกกันแล้วก็ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับสูตรที่หลุดนะครับ สูตรนี้สูตรใหม่ก็ได้เลขคี่สูตรที่หลุดก็ได้เลขคี่นะครับงวดนี้หรือว่าหลักหน่วยจะเป็นเลขคี่นะครับ อันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณาดูนะครับจะมาไม่มานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับจะมาไม่มานะครับในงวดนี้สูตรเลือกคู่คี่นะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าหลักสิบนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาก็สามงวดติดนะครับที่เห็นผลงาน งวดนี้ยังจะไปต่อหรือไม่นะครับแล้วก็สูตรเลือกคู่คี่ หลักหน่วยนี่เป็นสูตรใหม่นะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ